สวยมาก
บาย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 
เดมี่
แนะนำตัวดีแนะนำตัวหน่อยลูก
เดมี่
เดมี่โบกทางนี้หน่อยลูก
ใช่เลย
ตก พ่อพาไปดูบ่อย
From Thailand
ไปสอนมาจากไหนกันจริตจะก้านแบบ
เข้า
พบปะผู้คนมาก
เขาไปกับพ่อบ่อย เขาไปกับพ่อพอพ่อไปทำงานปุ๊บลูกเขาก็จะไปหลังเวที แล้วก็พอเขาเห็นพี่ๆสวยๆเนี่ยเขาก็จะ มัมมี่อยากไปดูพี่สวยๆแบบเดมี่อย่างนั้นเดมี่ก็ต้อง แนะนำตัวเอง เพราะพี่เขาต้องแนะนำตัวเองบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอ๋อ I'm Demi from Thailand
ล่าสุดมีคลิปที่แบบว่าไปหลังเวทงเวทีที่พาไป
อ๋อ
ซ้อมเดินกับพี่ๆเขาด้วย
เขาชอบเขาเขาเป็นแฟนคลับเดมี่เขาเขาชอบพี่อิงฟ้ากับพี่ชิงหลอด <laughs> พี่ชาลอตเขาบอกชิงหลอด
เขาติดใจแบบว่าร้องตามคุณพ่อไปแบบเกือบทุกงานเลยไหมพี่เดีย
เดมี่ดูเหมือนเขาจะชอบเหมือนแบบเขาไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่เขา enjoy ที่จะเจอคนเยอะๆ แล้วก็แบบ ก็จริงๆก็น่ากลัวนะ เพราะว่าแบบคนแปลกหน้าไปด้วยหมดทุกคนเลย <laughs> แต่ว่าก็ก็เดี๋ยวก็ค่อยๆ สอนเขาแล้วก็เขาเวลาไปงานอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบแบบมามีอยากอยากไปข้างหน้าเวทีคือชอบแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบตื่นตาตื่นใจ
อนาคตถ้าเขาชอบทางนี้นี่พร้อมดันเลยไหมคุณแม่
ก็ถ้าเขาชอบก็ก็พร้อมสนับสนุนค่ะ เอาให้ให้เขาแบบชอบจริง ๆ แล้วก็แบบอยากทำจริงๆอะไรเงี้ยคือไม่อยากไม่อยากยัดเยียดเขาหรือว่าบังคับให้เขาทำนี้ต้องแล้วแต่เด็กเลือกมากกว่า
อย่างวันนี้มาออกงานเรามีการสื่อสารยังไงบ้างว่าเราต้องแต่งตัวสวยแต่งตัวสวยหรือว่ายังไง
บีบยังไง
โหกว่าจะบิ้วได้ <laughs> คือไม่แต่จริงๆแล้วเขาอะชอบชอบเงือกชอบ mermaid มาก เขาชอบดูพวกอะไรที่เกี่ยวกับ mermaid อยู่ที่บ้านก็จะใส่หาง mermaid
อ่า
การ์ตูนก็จะดูแต่ mermaid ทั้งนั้นวันนี้ก็เลยบอกเดมี่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะหมามีจะพาหนูไปดู mermaid นะ จริง ๆ แล้วมีเนี่ยมีถ้ำมีอะไรเขาก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็บอกเขาว่าเดมี่เดมี่อยากจะมาทำงานกับหมามีไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกไปค่ะ แล้วเดมี่จะดื้อไหมไม่ดื้อเดมี่อยากดู mermaid อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคค่ะ
มีมงกุฎมีอะไรอย่างเงี้ยเขา happy เนาะความสวยความงาม
ตอนแรกเขาก็ไม่ยอมใส่แต่ว่าพอหลังจากนั้นก็บอกว่าเดมี่ถ้าอยากไปดู mermaid ต้องใส่นะลูกเดี๋ยวเขาไม่ให้เข้างาน <laughs> เขาก็ยอมใส่อยู่
ได้ข่าวหลังเวทีมีการแบบว่า พบปะทุกคนแล้วก็
อ่ะ
ทั้งใบเฟิร์นทั้ง
ชอบพี่ใบเฟิร์นชอบพี่ใบเฟิร์น
วันนี้มีตำนานไหมคะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้นั่งตักพี่ใบเฟิร์นแล้วเสร็จก็ดึงดึงผมติดเสื้อมา ก็กระชากกระชากผมพี่ใบเฟิร์นติดชุดมาเลยเมื่อกี้นี้ก็เกือบสร้างตำนานอีกรอบนึง <laughs> แต่เขาชอบคนสวยเนอะแต่เขาชอบคนสวยแบบเห็นพี่ใบเฟิร์นปุ๊บไปนั่งตักเลยทันที แต่เคยเคยเจอกันมาก่อน สวยเขาเขาเคยเจอกันมาก่อนไงเขาก็เลยแบบเออเจออีกครั้งหนึ่งก็ไปเล่นด้วย
วันนี้ไม่มีการหยุ่มอะไรเกิดขึ้นเนาะ
เห็นเขาบอกว่าหยุ่มไปแล้วทีนึง
เจิมไปแล้วเจิมไปแล้ว
เจิมไปแล้วด้วย
เจิมไปแล้วแล้วก็ค่อยเข้าไปกอด
แต่แต่ไม่ทันได้เก็บหลักฐานไว้
ไม่ทันอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องถามกล้องกล้องของใบเฟิร์นอีกทีนึงว่าหลานหลานเออ
มีแกะเพชรด้วย
เออ
เข้าไปด้วย
อ๋อใช่ใช่เขาบอกว่าแกะแอบไปแกะเพชรของใบเฟิร์นจะแบบเอากลับบ้านอะไรอย่างนี้เออแสบแสบชะย่อยอะไร
ล่าสุดเห็นนชินนชินแบบหลงรักมากนะ
นชินนชินก็นชินก็มามาที่บ้านมามาเยี่ยมหลานๆอะไรอย่างนี้แล้วก็เดมี่ก็ด้วยไม่เคยเห็นคนที่ทำผมเป็นสีอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบชอบลุงชินและนชินที่ทำผมสีนั้นแล้วก็นั่งคุยกันกับนชินก็บอกหนูอยากทำบ้างแต่ต้องโตเป็นสาวก่อน <laughs> ที่พูดเอง
แล้วชินโดนโดนหลานตกเลยค่ะนะชินบอก
<laughs> ชินก็บอกแม่แล้วหลังจากนั้นก็จะไปไหนแล้วก็บอกลุงชินจะไปไหนเอ้ยน้าชินจะไปไหนจะไปด้วยโทรหาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยโทร FaceTime กันอย่างเงี้ย
ก็คือติดเลย
ติดเลยชอบก็น้าชินลงทุนเล่นเกมเล่นอะไรกับเขาทั้งวันนะคะก็เลยติด
เห็นนชินบอกว่าอย่าโตเป็นสาวนะถ้าโตเป็นสาวนี่คือนะชินคุมเลย
<laughs> ดีแล้วค่ะดีแล้วช่วยพ่อช่วยพ่อ <laughs>
อย่างนชินมาเยี่ยมแล้วน้าพลอยมีเวลามาหาไหมเพราะช่วงนี้น้าพลอยก็คือแบบว่า
แล้วพลอยอ่ะ
โอ้น้าพลอยน้าพลอยก็เจอหลานตั้งแต่ตั้งแต่เกิดอยู่แล้วก็มาเจอเรื่อยๆก็คุ้นเคยกันดี
อ่า
แล้วพักนี้นักพลอยเขาว่างเหรอคะ
เออ
ช่วงนี้น้าพลอยว่าไง
<laughs> ช่วงนี้หัวใจไม่ว่าง
อันนี้เราพูดเราพูดเต็มปากได้แล้วใช่ไหมพี่พี่เดีย
พูดเต็มปากได้แล้วอ่าไม่ว่างจริงๆหัวใจเขาไม่ว่าง <laughs> กำลังนี้ใช่ไหมคือความรักใช่หรือเปล่า
อันนี้แต่
พี่เดียพอพอหลังที่เป็นข่าวไปอะได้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 คุยกับ
<laughs>
เลิศอ่ะ
พี่พลอยไหมเพราะว่า
ก็คุยคุยเรื่อยๆค่ะ happy happy in love เห็นพี่สาว happy แล้วก็ happy ค่ะ
อืม
เออ
อืม
เราแซวเขาถี่ไหมคะดู
ก็แซวเรื่อยๆแหละ <laughs> ก็ก็มีไปกินข้าวกันเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ก็คุยกันเรื่อยๆเห็นเขา happy ก็ดีแล้วค่ะอืม
อ่ะโต้งโต้งในสายตา
แต่ช่วงหลังๆคือเขาลงรูปคู่เยอะมาก
ฉ่ำเลย
เรากดทันไหมหรือว่ายังไงกดไลค์ทันไหม
เออ ก็ก็ไปกดไลค์อยู่เรื่อยๆค่ะเออก็เขา happy เนาะ happy in love นะ
ในฐานะน้องสาวโต้งผ่านไหมคะ
นี่ต้องขอดูระยะยาวๆ
อ่าฝ่าย
ทำไม
แต่ไม่แต่ต้องน่ารักต้องน่ารักก็เดียก็เจอเขาตามงานนะเนาะแล้วก็แล้วก็เจอกันในงานพวกแบบคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้แล้วก็จากที่ดูเนี่ยก็ดูเป็นคน
จัด
take care พี่สาวเราดีอ่าแต่ว่าอนาคตเป็นยังไงนี้ก็ต้องแล้วแต่เขาสองคนน่ะเราก็คอย support อยู่
เราเราโล่งเลยไหมครับพอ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 เขาเปิดตัวเงี้ยโล่งเลยเพราะตอนก่อนหน้านี้คนมาโฟกัสที่เราเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ห่าง ห่างๆ ก็จริงๆก็ต้องเป็นเรื่องของเขาสองคนนะเนาะถ้าเขาพร้อมจะเปิดตัวเมื่อไหร่ก็ก็ต้องตามเขาเราก็พร้อม support อะไรก็ได้ที่เขาแบบ happy ค่ะ
แล้วในมุมเราเป็นน้องสาวเราเห็นพี่สาวเรา happy แบบว่าเบิกบานมากลูกเราดีใจมากแค่ไหน
ก็ดูเขาสวยขึ้นเยอะมากอะคืออย่างที่เขาบอกอะว่าคนมีความรักจะสวยขึ้นคือเดี๋ยวนี้แบบออร่าแบบสวยมาก
อืมได้มีไปฝากฝังอะไรฝั่งฝั่งโต้งไหมฮะว่าฝากพี่สาวคนนี้ไหมมีฝากฝังไหมฮะ
ค่ะ ก็ก็คุยกับเขาตั้งแต่ตอนตอนแรกๆแล้วก็บอกว่าเออฝากฝากดูแลพี่เราด้วยนะ รักพี่สาวให้เยอะๆนะอย่าทำให้พี่สาวเสียใจนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากเขาไว้เออ
แต่
ไปโต้เขาก็บอกว่ากลัวพี่สาวจะทำเขาเสียใจมากกว่าเออ
ห่วง ห่วง
<laughs>
เองมี moment มาอวดแฟนให้เราได้เห็นบ้าง
ก็ยังยังไม่ถึงขนาดแบบอวดอะไรขนาดนั้น แต่ก็แบบก็มีคุยกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบปกติปกติ <laughs> ค่ะ
แต่ว่าเราก็สัมผัสได้ว่าพี่สาวเรา
คลั่งรัก
happy มีความสุขเปลี่ยนไปแบบ ว่า
In love เลย
ก็ดูดูเขาแบบดูเขา happy ขึ้นอะดูได้จากความแบบ ในสายตาเขาความสวยเขาคือรู้เลยว่า in love อะเราก็
แล้วในสายตาเราเรามองเขาทั้งคู่คลั่งรักกันทั้งคู่ไหมครับ
ก็ดูคลั่งรักนะ <laughs> ก็ดู in love มากนะ
จากหลาย story เนาะ
ใช่ก็ก็ดู in love ดู in love เราเราก็ในฐานะน้องแล้วก็คนที่ใกล้ชิดกับพี่พลอยเราก็อยากให้เขา happy แหละ อะไรก็ได้ที่ที่ทำให้เขามีความสุข โอเค
ขอบคุณค่ะลีเดีย
<laughs> อ่ะขอบคุณค่ะ